กำลังสิตำเมี่ยงข่าพี่น้องจ๋า ซอยตะไคร้กับลำข่า แล้วก็มะขามเปียกหนึ่งเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็โขลก โขลก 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 พอแล้ว ปรุง ใส่มะขามเปียกลงไป มะขามเปียก ตามด้วยผงนัว ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนิดนึง ตามด้วยปลาร้า แล้วก็โขลก โขลก โขลก โขลกให้เข้ากัน สิกินเมี่ยงหมากถั่วแฮพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ
สบายดีป่าลุง
เก็บ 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 นี่หมากถั่วแฮพี่น้องจ๋า เคยกินบ่พี่น้อง มันสิออกฝาดๆ มันๆ หน่อยๆ เนาะ ส่วนใหญ่เขาก็ไปกินกับเมี่ยง เมี่ยงข่า เมี่ยงตะไคร้ หรือว่าเมี่ยงตำมะเขือเทศจั่งซี้ หรือว่าตำขี้เหล้าเนาะ หรือว่ากินกับป่นกับลาบก็แซ่บ มันอ่อนๆ เนี่ย เป็นผักก็ได้ เบิ่งแหน่ เก็บเอาหมากอ่อนมันเด้อ เนี่ย เป็นซอเป็นซออยู่ท่านผู้ชมเนี่ย
โพด ตัวใดอ่อนตัวใดแก่
แท้จริงมันอันกระบีบเบิ่ง คันบ่มีในแข็งๆ นะมันแก่ เก็บ เก็บ มันมีหลายสายพันธุ์พี่น้อง มันออกฝาดๆ หอมๆ เนี่ย อันนี้มันสิออกม่วงๆ หน่อยนึง และมีม่วงกว่านี้ก็มี และสีขาวก็มีเนาะ แต่ว่าพันธุ์อันนี้มันแก่ไว เฮาบ่เก็บแค่บ่กี่มื้อนี่ก็แก่แล้วเป็นเม็ด เม็ดมันก็แก่กินคือเม็ดกระถินนี่ล่ะ เก็บ เก็บ ดกดก อันนี้เป็นต้นไม้เนาะ มึงแน่พุ่น อันนี้เนี่ยมันแก่แล้วพี่น้อง อันนี้มันหาวแล้วนี่เนาะ มันหาวแล้ว สามารถเอาไปก้าได้ เวลาเม็ดมันหล่นลงนี่กะเบี้ยมันเต็มอยู่ มันหาวมันแก่ ถ้ามันแก่แล้วกินบ่ได้ มันหยาบ นี่พี่น้อง หมากถั่วแฮหรือว่าหมากกะแตแฮเนาะ นี่ ตำเมี่ยงข่า ใส่หัวสิงไคหรือว่าตะไคร้ อันนี้จะเป็นตำกล้วยพี่น้อง ป๊าดโถ เมนู กินเมี่ยงรอบบ่าย
กระเทินบ่สู้ มันกระแตบแฮ่คือกระเทิน
เออ
เอาคนแก่ไว้เขาคือกันแหละ
กินตำเมี่ยงพี่น้องจ๋า มา มา มา
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อ กินตำเมี่ยงเด้อ
สบายดี
คุณยายหากะมา
หากะมา
หากะมาฮอดเมื่อกี้นี่
หลานน้องมาส่ง มาส่งอัน ไอ้เอ้ย เป่าเขา แล้วก็เลยมา
เขาบอกตำมัน ตำกล้วยแล้ว กินแล้วสมัคร
กินปอบ กินกับหยัง
ผู้ใดบ่สมัครผู้นั้นเป็นปอบ แม่นบ่
บ่ได้กินเติมเลยเนาะ
มันแก่ไว อันนี้ต้นใหม่เด้ ต้นเก่านะแก่เบิดแล้ว
กำลังดอก
บ่ มันเฒ่า มันต้นเก่า
ทำบักเปิดแล้วก็ป๊อพวกกำลังเดี๋ยวนี้บาทแบบพันน่ะมันนานแก่เนาะ ดูแลแหละนะ
กินกับป่นกับลาบมันแซ่บเนาะ มันออกฝาดๆ หน่อยๆ มันๆ ซิมอนไปใส่พรชัย คือบ่เห็น
เข้าป่า
เข้าป่าไปหาใส่หนู
หาป่าลงมาแต่บ้าน บักนี่ลงมารีบๆ
กูกับพี่บ้ากูว่า
ตำกล้วยปะทะตำเมี่ยงข่า
นี่ก็คือกันอยู่ ได้
โทรไปหาคนกบไปส่ง
ไปขุดอยู่ไสมีแต่กบตัวนี้หน่อย ตัว 2 นิ้ว 3 นิ้ว
ไปแล้วแม่ชูมื้อนี้เขาบ่ได้เมือส่งไปหาคนกะปู ชูอยากได้กะปูมากินนะ
กะปูน่ะหลาย
แดดไปซะ
กะปูน่ะไปซ่อนเอา หลาย
ฮ้อนแดดขึ้นนะ
ไปซ่อนแถวน้ำน่ะหลายกะปู บ่ต้องขุดให้มันเมื่อย
ไม่ถอน
มันยังหลายจ้ะ อยู่พุ่นน้ำเน่าบอก
ไม่ใส่ยายถอน
นี่แน่ของเองขึ้นมา
เขาจุดแล้ว
เขาที่อยากมันเลือกกินเขาเห็น แต่กูเห็นเขากินแล้วซา
ปลาถุงไข่ไว้นะคะ ถั่วนะคะ
ผักกระมวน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 ค่ะ ตกไว้แต่ก็ <coughs> นัดเขานัดเขา
มีหมักแกง
หมักเค็ม
กินกระเทิน
มันๆ เนาะ
ประเภทนี้นะเขาเอิ้นว่าเมี่ยงพี่น้องเนาะ ตำเมี่ยงพวกกินกับฝาดๆ พวกนี้ ถ้าตำส้มคือพวกส้มเปรี้ยว
กินกับเผ็ดก่อนก็กินนิด
มันก็ต้องตำเผ็ดตำเมี่ยง มันเผ็ดนะมึงว่ากินไก่
เผ็ดบ่ยาก เผ็ดบ่ยากแม่นเรื่องจ่อยเผ็ด อุ้ย ตำอะไรก็โพดโพดกินบ่ได้
คุณยายไปงานนอนหนึ่งคืนนะก็มา
เกือบแล้วว่าเกือบมันช่องเกือบแล้วว่า เขาบ่อยากกันมา เว้าเฉยอยู่ เว้าก็นอนเฉยแล้วจังไงก็ ไปผมมาเผาก็เผาอยู่หั่น เดี๋ยวไปเผาสิ หมูลูกจักรานเต็มอยู่หั่น เขาก็เมื่อยนั่ง เขาก็แก่ไปเฮือนเขาเฮือนนั่น ไปเดินเฮือนน้องไปว่า หมูตัวหนึ่ง
เป็นไงทำ
กินกับปลา
บ่มักเมี่ยงข่าบ่
จังกินนะ งัวสองโตละ งัวของมันน้อย
เออ
นี่มันคือคนเว้าว่าน้องน้อยเพิ่นเอาไปเห็น
บ่จักบ่ บ่จักว่ามันมาน
บ่จัก มันต้องโทษอยู่แล้ว
เออ ว่างัวมัน
มันจะตัวเทิกหนึ่งแม่หนึ่ง เทิกกับบักใหญ่
คือบ่เอิ้นแม่เจ้ามากินทำ ยังพากันนั้นก่อสร้างอยู่
ยันไก่ลง
แม่มาเด้อ
ยันไก่ลงน้อง
เออ
มันมีเสียงตอบรับ
บ่มีกันสัญญาณตอบรับกันนั่นล่ะ
แอบมักแปะมันเข้ากันเลยเนาะ
เออ
แบบอ่อนแซ่บ
โอ้ย คุณเด็กกู มาแลงสิไปหาหมอแดง เอาอีกแล้วได้บาทนี่ ต้องลอยบ่
คออยากได้เงินอยู่บ่ ไปหาหมอ
เออ บ่เห็นว่าจังว่า แม่เจ้าคือบ่นุ่งสิ้นนะ นุ่งบ่ได้ มันกว้าง กูจะหยิบไหม สิ้นเจ้าจำพื้น กูกองมันให้ คือบ่ไปหยิบ กูบ่มีเงิน <coughs> คือบ่บอก คือบ่บอก
คือบ่บอก บ่
บ่บอกแล้วว่าช่วงให้กูก็คือบ่ให้กูก็ย่าแล้วให้กูก็ <coughs> มื้ออื่นสิเอามาให้เด้อ เพิ่นว่า เฮาบ่ให้หลายเด้อ ให้แสนหนึ่ง มันสิพอบ่สิเสีย ฮะ <coughs> กูจะได้ตู้อันนี้ซะก่อนเด้อ
มันมีแบบรุ่นใหม่เดี๋ยวบ่ต้องไปยกขวดขึ้น ตั้งข้างล่างมันน่ะ มันมี ตั้งข้างล่างมันมีสายป้อนลงแล้วมันสิดูดขึ้น
อยากได้คือของซะก่อนนะ
แบบนี้มันยาก ต้องยกขึ้นยกลง
เออ แม่ก็บอกกี้
อันนั้นมันเอาเข้าไปตั้งในมันน่ะ
เด้
ราคาส่ำกันบ่
เห็นก็เห็นอยู่นี่นะ
อันหนึ่งนะ 800 ตัวอันตัวเตี้ย ตัวสามีนี่ก็ถึงว่า 2,000 ปลายบ่
2,800 ตู้น้ำเย็น
2,000 ปลายซื้อให้กูแน่ ให้กูตายแล้วบ่ต้องซื้อ ให้กูบ่ทันตายซื้อให้กู กูตายแล้วก็ซื้อเอา เอามาให้กู พวกกูยังนี่ ลูกชายว่ะ โทรมึงเด้อแม่อีหลอย โทรไปเด้ โทรแต่วานนี่เฮ้ย แม่แล้วก็สิมาส่ง
เขามาส่งบ่
มาส่งเหรอวะ
ตัวไหนแก่มันมัน
เงินเอกนะ เพิ่นเอาไปเงินขายเงินใหม่ เพิ่นว่าสิไปซื้ออัน
ซื้อมาขาย
มาส่งหมู เพิ่นว่าให้ เพิ่นเอาไปซื้อหมู เงินบ่หลาย แต่มัน 7-8 พันนี่แหละ ยังหลายบ่ได้ก็ออกไปนำอยู่ ผสมทับยา
ตอนเที่ยงก็กินข้าวกับแกงหน่อไม้บ่ กินข้าวกับแกงหน่อไม้ รอบบ่ายก็สิเป็นประเภทส้ม พวกเมี่ยงเนาะ
เฮ็ดกินไปกินมา งัดเป่าหางสมองตอนใจ
มา มาพี่น้องจ๋า ข้อยบัดคันเมี่ยงนี่กินอยู่ คันประเภทพวกส้มนี่บ่ค่อยกินนะ
ก็สิไปไว้จะได้นอนร้านกันสิบ่อยากเนาะ
เนี่ย
ใส่ก็ขี้แตะขี้แตะเนี่ย
อันนี้ให้มาเห็นเลย
โอ้ย ปลายตะปงกระตาก็ตัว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 ใช่โลด
ลูกลิ้นเนี่ย จะท้องกินว่านกินมะขะทัน
ตำใส่หมากยม
ว่าเจ๊เนี่ยมันจะไปหาหมอ
จะที่เลยไปหาหมอบ่อย
มาแล้ว มาแล้ว
เขาว่ามาส่งนำกันนี่ มาส่งอีแม่นี่
มาส่ง
มาส่งแม่นี่แล้ว
น้ำ
เอาตุ้มน้ำมาส่ง มาส่งวันนี้
เอา
เมือก็ได้เฮ้ย
มา ไป
เมือก็ได้หลาย
เออ เมือ ไปเมือเลย ใช่เลย
เฮ็ดแล้วกันนะ
เข้ากัน
มาอันนี้เห็นเขาตำใส่ขี้เหล้า
เออ ขี้เหล้า
เขาเด็ดใส่สดโลดเนาะ
เอาไปคืนนะ ก้อยน่ะไม่สมเลย เอานี่ลง
สวดขี้เหล้าเนาะ ถ้าทางบุญยมกิน
สดเนาะ
บ่มีแล้ว
แล้วเดี๋ยวนี้นั่น ตะกี้นั่นว่าแต่ไปต้มเนาะ
เด็ดๆลงแล้วสดลงแล้วสม
เออ
มีที่จันทน์แล้วมันอยากแห้งเรื่องมันลงไปเอา คุ้มเงินก็บ่จ้อง
พูดแล้วหมอเขาก็แบบ
มันคือสมๆหวานๆเลยเนาะ
เมื่อกี้น้ำตาลเนาะ
เอาหวาน
เออ เป็นคือรสชาติ
รสเขาหนักกัน
ลูกหลานแล้วบ่แม่น
ลูกป้าเนี่ยเพิ่นนะ
อันนี้แหละ
มันอยู่กรุงเทพฯ มาบ่จอง จ้อยก็มา จ้อยกับเมียมันก็ยอง เมียมันก็ยอง
สองสามกรุงเทพฯ
รถมันด้วยครับ
รถนั้นได้กับผัวตัวนี้ ผัวตัวนั้นแหละ อันทำมืออยู่มันมีใหญ่ตาย ผัวตัวก่อน
สรุปเรามีลูกจักคน
สี่คนห้าคน และกินได้ปรากฏเหี่ยวนั่น
ลูกไผเปิ้นหรือป้าน
เปิ้น
เปิ้นแล้วเฮ้ยดอกเงิน
กูมาขายเนี่ยป้าน
อันนี้ก็ป้านเนาะ
อันนั้นเปิ้นนาย
ท่านแม่ลูกเปิ้นบักป้าน จักผู้ใดเว้าลวก
เปิ้นแล้วก็ป้าน แล้วก็
อันนี้นะลูกเปิ้นบ่
เออ
เอ้ย
นั่นแหละขอจังหวะ สรุปเรามีลูกจักคน คนละเปิ้นป้าน
หาบ่รู้
ที่ว่ารวยดุล
แม่กิน
เออ
อีบาง ทั้งสองเลยเนาะ นั่นคือเขาก็ได้ คือเนาะ
ผู้ใดเป็นคนอยู่นำแม่
หาเนาะ โอ้ย
ของเขา
อีนี่ได้ลูกมันถูกกว่าก่อน ทำเมยนะอยู่นำละตายนะ อยู่บ้านเขานะอยู่นะ
เออ ลูกเขาเนี่ย
ลูกอีนี่
เออ
ลูกผัวบ้านนั่นเด้อ ผัวมันเอาเมียน้อย แล้วก็พ่อมันน่ะ
กินส้มเหล้าพื้นชาวบ้าน มันคืองานของเรา
ลูกกับลูกหลานนั่นแหละ
แล้วมันเอาอยู่บ้านโนนสมบูรณ์แดง
เอาเมียน้อยใส่ก็แม่
มันผัวใหม่ มันก็ได้ผัวตัวนั้นก็ได้เฮือนให้กูทันแล้ว
เออ
พ่ออีตุปานะ ทำมือเด้ ไอ้นั่นได้อยู่นะ
เว้าพื้นพี่น้อง
มาเอากับผู้นี้ก็ได้ลูกผู้หนึ่งบ่
มันบ่ทันได้ลูกแล้ว
เออ
2 ปีละ เขาไปหาเงินอยู่กรุงเทพฯ นี่ เขาก็ได้แต่รถในเฮือนบ่แล้วล่ะ เอารถก่อน ผัวตัวนี้
ในบ้านนาดูเนี่ย
นอนสมบูรณ์ ผัวมัน
บ่เฮือนเขาน่ะ
บ่เฮ็ดในเตียงแม่ พ่อ
แล้วบ่ได้ดู
แล้ว แล้ว
เอารถก่อน
รถก่อน
เจ้าก็พาเอายายลีรถนั่น เออ มาจอดไว้ตารางเถียงอ่ะ
ไปหาเงินเอารถก่อน
หมู่พาออกรถแซวๆอยู่
ยอมแล้วพี่น้องเอ้ย
ขายนากับประตูเป็นเนาะ ขายเนาะ อันนั้นตะกี้ก็เทินเนาะ
มันจะแก่แล้ว
มันก็เทิน
นั่นคือไวเนาะ
เป็นบ่ 3 มื้อมันแก่
กินกับป่นก็แซ่บๆ
เขายังอ่อนกินข้าวต้ม
เอาไปเอามาเลย สิได้กินหมากซ้ำนี่ แต่สิได้กินหมากอ่อน
ป่นกบ
จนมันหักแล้วก็มี
มาเด้อ ออยมาเด้อ
กินน้ำเนี่ยจะคำ
มา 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 มา
เอาดิแกง
ย่างแต่ตำมะกล้วยนี่เก่ง
ฮะ
อันนี้คือ
โอ้ย หมูก็ได้ได้ชมกัน
เชิงกัน
เอาล่ะ
พวกตอนหู
หมูน้อยนะ
ตอนหำมันนะ เอาเสือมันออกเบิด
ตอนหำเสือ
มีเส้นมัน
หมูน้อย
เป็นหลังคาบ่
แม่น ยกโครงไว้ ยกโครงไว้
มากินหมากแตงค่ะ
ตำกล้วยใส่หมากยม
มันยังไม่งานดู
สบายดีเนาะ
พวกนี้รุ่นกระดกเหือดเนาะ
เริ่มสุกแล้ว
หล่นก้อง หล่นเจ้า
มันสุกบ่แม่นหวานบ่แม่นบ่บ่รู้
ขะยามนี่มัน
ต้นนี้อันข้างเฮือนปลาซีกับหวานอยู่ต้นนะ
เออ
หล่นก้องเจ้า
เอามันลมเด้อ
หักบ่ได้เอามากินเทื่อ
ขะยาม ยามแล้ง
ปลามันหล่น
ยามนั้นมันบ่สุก
มันบ่มียากไปหาของของเขา
เนาะ
มัน
หวง มันเจอแล้วก็ดู
ของยายรุ่นก็หังก็เป็นปีนี้แล้ว
เออ
มันเป็นตลอดนะ
เป็นอยู่ครับ ปีแรกนี่ก็บ่ดก
มันเป็นห่วง มันก็เป็นต่ออีกตลอดนะฮะ
เออ มันมันทันจะเป็น
มันใกล้น้ำ
หดหมากอันนั้นเลยๆ
นั่นแหละ อิหยังดกน่ะมันบ่กินเลย
เออ ก็มากินต่อว่าเป็น
ไผจามแสดงว่าบ่เป็นปอบ ไผบ่จามน่ะแสดงว่าปอบ
ตะนางรุดลงแล้วเยอะไป
เนี่ย
แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บเนาะ
พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
ไปเลย
สรุปแล้วเมี่ยงนะเบิดก่อนเนี่ย
เอามาแซ่บที่หวานๆ เนาะ
มันแซ่บเยอะ
จับเนื้อ